โอเคครับ ข้อนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะค่อนไปทางวิชาเคมีอินทรีย์พอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าน้องได้ผ่านการเรียนวิชาเคมีอินทรีย์ในวิชาเคมีมาแล้วเนี่ยอาจจะวิเคราะห์ข้อนี้ได้ไม่ยากมากนะครับโอเคนะ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆเริ่มนะครับ โจทย์เขาบอกว่าถ้านำสาร A มาเติมน้ำและน้ำมันอย่างละเท่าๆกัน แล้วเขย่าอย่างแรง ปล่อยทิ้งไว้จนแยกชั้น คือน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ต้องมีการแยกชั้นนะครับ แล้วได้ผลดังภาพ เมื่อนำสารทั้งสองชั้นมาตรวจสอบเพราะว่าสาร A เนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในชั้นล่าง สาร A น่าจะเป็นสารใดโอเคครับ ก็ดูตามรูปนี้นะ เห็นไหมว่ามันมีการแยกชั้นนะครับ มีชั้นบนกับชั้นล่างนะ คิดว่าชั้นบนควรจะเป็นอะไรครับ ควรเป็นน้ำหรือว่าน้ำมันครับ ชั้นบนควรเป็นอะไร ควรจะเป็นน้ำมันนะครับ โอเคไหมเวลามันมีการแยกชั้นกันเนี่ยระหว่างน้ำกับน้ำมันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำนะครับ เวลาแยกชั้นเนี่ยมันก็เลยอยู่ด้านบนนะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำนะครับโอเคไหมส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำมันอยู่ด้านบนนะครับ แล้วน้ำอยู่ด้านล่าง เพราะว่าน้ำเนี่ยความหนาแน่นเยอะกว่าน้ำมันนะครับ ทีนี้สาร A อยู่ที่ไหน สาร A อยู่ที่ชั้นล่างครับ แสดงว่าสาร A เนี่ยละลายอยู่ในน้ำนะครับจำหลักการ like dissolve like ได้ไหมครับ หลักการ like dissolve like ก็คือ พวกที่ไม่มีความเป็นขั้วเนี่ยก็จะละลายดีในที่ที่ไม่มีความเป็นขั้วนะครับ ส่วนพวกที่มีขั้วมากก็จะละลายได้ดีในพวกที่มีขั้วมาก โอเคไหมครับ น้ำมีขั้วมาก ดังนั้นสารที่ละลายได้ในน้ำเนี่ยจะต้องมีขั้วมากนะครับ ดังนั้นสาร A นะครับจะถือว่าเป็นสารมีขั้วนะครับ โอเคนะ สาร A เป็นสารมีขั้วนะครับ เพราะว่าละลายได้ในน้ำนะ โอเค เราก็มาวิเคราะห์ทีละตัวเลยครับ ตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรกคืออะไร ดูจากโครงสร้างครับ มีวงเนี่ยอยู่ทั้งหมด 4 วงใช่ไหมมี 6 เหลี่ยมครับ 6 เหลี่ยม 3 วง แล้วก็ 5 เหลี่ยม 1 วงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงสร้างของอะไรครับ โครงสร้างของอะไรเอ่ย เป็นโครงสร้างของพวกสเตียรอยด์นะครับ โอเคไหมเป็นโครงสร้างของพวกสเตียรอยด์นะครับ สเตียรอยด์เนี่ยครับ จะอยู่ในกลุ่มไหนครับ กลุ่มลิปิดใช่ไหมกลุ่มเดียวกับลิปิดนะครับ พวกลิปิดเนี่ยมีขั้วไหมครับ ลิปิดไม่มีขั้วใช่ไหมแสดงว่ามันจะละลายได้ในไขมันนะครับ ในน้ำมันตรงนี้นะ โอเคไหมครับ จะไม่ได้อยู่ชั้นล่างนะครับ มันควรจะอยู่ชั้นบนนะ ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับ สเตียรอยด์อยู่ชั้นเดียวกับน้ำมันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขั้วนะ ต่อมาครับ ต่อมาอันนี้คือสารประเภทไหนครับ เห็นหมู่ฟังก์ชันของมันไหมอันนี้น่าจะเป็นสารประเภทไหน อันนี้เป็นเอสเทอร์นะครับ เห็นไหมอันนี้นะครับเป็นโครงสร้างของเอสเทอร์นะ ตรงนี้ก็เป็นหมู่ R ใช่ไหมตรงนี้เป็นหมู่ R นะครับ เห็นไหมอันนี้คือสารเอสเทอร์นะครับ ทีนี้เรารู้ได้ไงว่าตัวนี้เป็นสารมีขั้วหรือว่าไม่มีขั้วครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ สังเกตง่ายๆก็คือดูครับว่าไอหมู่ไฮโดรคาร์บอนของมันเนี่ยมันมีเยอะไหมครับ ถ้ามีหมู่ไฮโดรคาร์บอนมากๆเนี่ยครับ จะถือว่าเป็นสารที่ไม่มีขั้วเลยครับ โอเคไหม ไฮโดรคาร์บอนก็อย่างนี้ครับสมมติว่ามีตัว C เนี่ยสร้างพันธะกับไฮโดรเจนอยู่อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าลักษณะของไฮโดรคาร์บอนครับ ถ้ามีโครงสร้างไฮโดรคาร์บอนเนี่ยต่อกันยาวมากๆนะครับ มันจะกลายเป็นสารที่ไม่มีขั้วไปเลยนะครับ โอเคไหมถ้ามีแต่พวกไฮโดรคาร์บอนเนี่ยจะกลายเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ พอไม่มีขั้วก็จะละลายได้ในน้ำมันนะครับ ละลายที่ชั้นบนนะ อันนี้ครับจะเห็นครับว่า ไฮโดรคาร์บอนของมันเนี่ยมีเยอะมากครับ เห็นไหมมีตั้ง 28 นะ ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็เยอะนะครับ เห็นไหมจะเห็นว่ามีไฮโดรคาร์บอนอยู่มากเลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้จะถือว่าเป็นสารที่ไม่มีขั้วนะครับ เห็นไหมวิธีการแยกง่ายๆครับ ก็ดูเลยว่ามีลักษณะไฮโดรคาร์บอนเยอะหรือเปล่า ถ้ามีเยอะแสดงว่าเป็นสารไม่มีขั้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการแยกง่ายๆนะโอเค ดังนั้นข้อ 2 ก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับ ต่อมาข้อ 3 นะ ข้อ 3 เป็นโมเลกุลของอะไรครับ เป็นโมเลกุลของอะไรเอ่ย เป็นของไตรกลีเซอไรด์นะครับ โอเคไหมอันนี้เป็นลักษณะของไตรกลีเซอไรด์นะ ไตรกลีเซอไรด์เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการเอากลีเซอรอลมาสร้างพันธะเอสเทอร์กับ fatty acid 3 โมเลกุลใช่ไหมอันนี้ครับ อันนี้คือโมเลกุลกลีเซอรอลเดิมครับ แล้วอันนี้ก็คือ fatty acid ครับ มี fatty acid 3 ตัวครับ เห็นไหม3ตัวมาต่อกับกลีเซอรอล1ตัวนะครับ ก็เลยเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์นะ เพราะว่ามี 3 ตัว fatty acid นะครับ ถ้ามี2 fatty acid ก็จะเป็นไดกลีเซอไรด์ถ้ามี1 fatty acid มาเกาะก็จะเป็นโมโนกลีเซอไรด์นะครับ ในโครงสร้างนี้เป็นไตรกลีเซอไรด์นะ เพราะว่ามี3 fatty acid นะครับ แล้วก็เป็น fatty acid คนละชนิดกันด้วยครับ จะเห็นครับว่ามีหมู่ R เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ R1 R2 R3 เห็นไหม R1 R2 R3 นะครับ จะเห็นครับว่าโครงสร้างของไฮโดรคาร์บอนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เป็น fatty acid ต่างชนิดกันนะ แต่ว่าชนิดเดียวก็มาต่อกันได้จริงไหมครับ อันนี้แล้วแต่นะ เพียงแต่ว่ารูปตัวนี้มันเป็นลักษณะที่เป็น fatty acid ต่างชนิดกันมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะไตรกลีเซอไรด์เนี่ยครับ เป็นโครงสร้างที่มีขั้วไหมครับ ถือว่าเป็นสารที่มีขั้วไหม ไม่มีขั้วนะครับ เหมือนกับสเตียรอยด์เลยนะ พวกนี้จะอยู่ในกลุ่มพวกลิปิดเหมือนกับสเตียรอยด์นะครับ ดังนั้นอยู่ในกลุ่มสารที่ไม่มีขั้วนะครับ ก็ควรจะละลายอยู่ในชั้นไหนครับ ชั้นบนหรือชั้นล่างครับ ต้องละลายในชั้นบนนะครับ โอเคไหมชั้นบนนะครับ เป็นน้ำมันนะ ละลายได้ในน้ำมันนะครับ โอเคนะ ดังนั้นข้อ 3 ก็ไม่ใช่นะครับ ต่อมาข้อ 4 ครับ ข้อ 4 ดูออกไหมครับว่าเป็นโครงสร้างของอะไรครับ ดูออกไหม ลองดูหมู่ฟังก์ชันหน่อยครับ อันนี้คือหมู่อะไร หมู่อะไรครับตรงนี้ อันนี้คือหมู่อัลดีไฮด์นะครับ โอเคไหมหมู่อัลดีไฮด์นะครับ มีหมู่อัลดีไฮด์อย่างนี้ครับ แล้วก็มีลักษณะที่เป็นคาร์บอน 6 อะตอมด้วยครับ เห็นไหมมีคาร์บอน 6 อะตอมครับ อันเนี้ยคุ้นๆบ้างไหมครับ ในม.ปลายเนี่ยน่าจะเป็นสารอะไรครับ มีคาร์บอน 6 อะตอม แล้วก็มีหมู่อัลดีไฮด์ด้วยครับ ควรจะเป็น ควรจะเป็นน้ำตาลอัลโดสนะครับโอเคไหมน้ำตาลอัลโดสนะครับน้ำตาลอัลโดสเนี่ยก็คือน้ำตาลที่หมู่อัลดีไฮด์อยู่นะครับแล้วก็เป็นน้ำตาลเฮกโซสด้วยครับเพราะว่ามีคาร์บอนอยู่ทั้งหมด6อะตอมนะครับโอเคไหมมีคาร์บอน6อะตอมนะครับแล้วก็มีหมู่อัลดีไฮด์ด้วยนะ พอเข้าใจนะครับอันนี้คือโครงสร้างของน้ำตาลนะครับโครงสร้างน้ำตาลเนี่ยครับมันเขียนได้2แบบครับไอแบบนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างแบบก้างปลาครับเห็นไหมจะเห็นลักษณะของมันเนี่ยคล้ายๆกับก้างปลานะครับ เมื่อเอาโครงสร้างก้างปลาเนี่ยครับไปละลายในน้ำเนี่ยมันจะมีการขดตัวครับกลายเป็นรูปวงแหวนแบบนี้ครับ แบบนี้คุ้นขึ้นไหม อันนี้นะครับเป็นลักษณะของโครงสร้างน้ำตาลกลูโคสนะครับอันนี้เป็นกลูโคสนะกลูโคสก็เป็นน้ำตาลเฮกโซสเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีคาร์บอน6อะตอมแล้วก็เป็นน้ำตาลอัลโดสด้วยนะครับเพราะว่ามีหมู่อัลดีไฮด์อยู่นะจำไว้นะครับกลูโคสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่หมู่อัลดีไฮด์อยู่นะครับก็เลยถือว่าเป็นน้ำตาลอัลโดสนะแล้วด้วยการที่มันมีคาร์บอน6อะตอมก็จะเรียกว่าเป็นน้ำตาลเฮกโซสด้วยนะครับเฮกที่แปลว่า6นะโอเคนะครับ ทีนี้น้ำตาลเนี่ยครับมันละลายในน้ำหรือว่าละลายในไขมันครับละลายในน้ำหรือว่าละลายในน้ำมันครับอยู่ในชั้นไหนเอ่ยอยู่ในชั้นไหนครับ อยู่ในชั้น ล่างนะครับโอเคไหม น้ำตาลจะละลายในน้ำนะครับก็เหมือนกับการทำน้ำเชื่อมโอเคไหมน้ำเชื่อมเนี่ยก็เกิดจากการที่นำน้ำตาลเนี่ยครับไปละลายในน้ำใช่ไหมแสดงว่าน้ำตาลสามารถละลายในน้ำได้นะครับดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ4นะครับโอเคไหมสาร A เนี่ยควรจะเป็นข้อ4นะครับเพราะว่าน้ำตาลสามารถละลายในน้ำได้นะครับน้ำตาลมีขั้วนะ ตอบข้อ4นะครับ มาดูข้อ5ครับข้อ5เนี่ยอันนี้ครับจะเห็นครับว่าไม่มีโครงสร้างส่วนไหนที่มีขั้วเลยนะครับมีแต่ส่วนที่เป็นไฮโดรคาร์บอนเห็นไหมซึ่งเจ้าไฮโดรคาร์บอนเนี่ยครับมันเป็นลักษณะที่ไม่มีขั้วนะครับโอเคไหมคาร์บอนจับกับไฮโดรเจนเนี่ยมันไม่มีลักษณะของความเป็นขั้วเกิดขึ้นมานะครับดังนั้นโครงสร้างแบบนี้ครับถือว่าเป็นโครงสร้างของโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะครับถ้ามันมีหมู่ไฮดรอกซิลอยู่เนี่ยอันนี้อาจจะดูมีขั้วมากขึ้นครับแต่ว่าอันนี้มันมีแต่ไฮโดรคาร์บอนครับการที่มีแต่ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มสารที่ไม่มีขั้วนะครับก็จะละลายในน้ำมันนะครับโอเคไหม ขอแยกแยะออกนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับการสอนเป็นยังไงบ้างสามารถ comment บอกกันได้นะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับหรือว่าอยากไล่ดูคลิปเก่าๆนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ channel ชีวะพี่พี Bio Cover นะครับหรือว่าถ้าสะดวกติดตามทาง Facebook มากกว่าก็สามารถมาติดตามได้ที่แฟนเพจ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายนะครับมี2ช่องทางให้ติดตามนะ แล้วก็ถ้าสนใจครับคอร์สเรียนของพี่นะทั้งคอร์สสรุปเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยโจทย์นะครับเป็นคอร์ส DVD นะครับสามารถนำ DVD เนี่ยไปเรียนกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านได้เลยนะครับสามารถดูวิดีโอใน DVD นะครับผ่านโปรแกรมดูวิดีโอทั่วไปในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับค่อนข้างจะสะดวกเลยนะแล้วก็รับ DVD ไปเรียนได้ตลอดเลยนะครับโอเคไหม ในชุดเรียนเนี่ยครับก็จะมีทั้ง DVD แล้วก็เอกสารประกอบภาพสีทุกหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ สามารถมาติดต่อสอบถามนะครับ ได้ทางแฟนเพจนะครับ หรือว่าทาง LINE ก็ได้ครับ แอดมาที่ ID Bio Cover นะครับ หรือว่าจะมาสแกน QR Code ก็ได้ครับโอเคไหมมี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือทางแฟนเพจแล้วก็ทาง LINE นะครับ ในการติดต่อสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สเรียนของพี่นะครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับ